สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในช่องลำนำอีสานนะครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บเห็ดถ่านที่คูสระนะครับ วันนี้เห็ดปวกไม่เกิดเฮ้ย ไม่ใช่ เห็ดขมไม่เกิดนะครับ มันเกิดนิดเดียว ผมมาเจอเห็ดถ่าน ใหญ่มากเยอะด้วย
เอาเก็บเลยไม่เป็นการเสียเวลาไอ้น้องภู
เพราะฝนตอนนี้ฝนตกนะครับ ทุกคนฟ้าร้องหนักมาก
ฝนจะตกครับผม เอฟ ซี มาใส่กุ้งครับมือนี้หมานอีกแล้ว เอฟ ซี หมานคู่สาคือเก่าครับ ลมแห้งจังหน่อยเด้อ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวจะให้น้องภูเฝ้าเก็บครับ
นี่เลย
ผมว่าถุงนี่บ่พอได้แท้
ถุงยุ่งไหนก็มี
อืมเก็บกันลูกเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเด้อครับว่าเห็ดหลายบ่หลายครับ
ว้าวว้าว
เอฟ ซี นี่ครับ ออกเป็นปืนเม็ดปืนจังซี่เลย เอฟ ซี
อุ้ยผ่านผู้ว่าถุงบ่พ่อเถอะเนาะเลย
เหรอเก็บเก็บเอาเท่าที่ได้ลูกเดี๋ยวพ่อไปหาถุงมาให้อีก
ถุงยุ่งไหนมันหอยยุ่งไหนมีเด้
เออเอออันนั้นมันถุงน้อยโพดดอกมีแต่ดอกใหญ่
น่าถึงว่าใส่ได้อยู่
นี่ครับ เอฟซี ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ยเที่ยวนี้ได้กินเห็ดถ่านเลย เอฟ ซี หุ่นอยู่กับแจไหม
โอ้โอ้โอ้ พี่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 ยูมี
ไอ้น้องภู เก็บไปสองลูกนี่ไหม สวยๆเลยลูกนี่
เก็บ
เอาเลย
เดี๋ยวเราพูดจะเป็นคนเก็บทั้งคลิปเหมือนเดิม
อืม โอเคอ้าว ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะให้พานนะครับพานประจำช่องน้องภูครับ
ไม่จ่องก็ฝันเหมือนเดิม
<laughs>
โอ้ยให้ไม่หน่อยสิแม่
แม่แม่จองเป็นหยัง
อ๋อแม่จ่องรถล้ม ตอนนี้เจ็บขาอยู่
<laughs> เจ็บขา
อยู่ที่บ้าน ไปหาหมาแล้วด้วย
แม่เฒ่า เอฟซีเอ้ยขับรถลงคอยครับหน้าบ้านรถล่มครับ ขาแพงคนเฒ่าคือว่าล่ะ
นี่ใช่ไหมเนี่ยดอกน้อย
เอาเลยลูกเก็บดอกไงนี่ก็ลูกเฝ้าใส่ถุงนี่ เอาดอกงามๆก่อนเด้อเอาเลยนะซุ่มมันงามๆทั้งนั้นแหละเอาซุ่มมันก่อน เร็วๆเร็วๆต้องขออภัยเด้อ เอฟ ซี เด้อทั้งบอกอีสานทั้งบอกไทยครับ คือว่ามันลิงกับเสียงฟ้าเสียงฝน น้องภูก็สิเก็บคนเดียวผมสิเก็บซอยกับบ่ยอมผมเก็บนี่
ไม่มันต้องเก็บทุกคลิปไง
อืม
เต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอหนูวิ่งหนูวิ่งไปเอาถุงนู่นไป เอาเอาเหยื่อเอาเหยื่อกุ้งออกแล้วเอาถุงมาเร็วๆเลย นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ออกเป็นสั้นๆจังซี่เลยเห็ดถ่าน เอฟ ซี เคยกินบ่ เอฟ ซี นี่ โอ้เหลือใจดิ ดีนะครับผมออกมาตัดสินใจออกมามื้อนี้มาใส่
มาตั้ง
มาใส่กุ้งครับ
บอกว่าถุงยุ่งมันก็มีมองต้นไม้นั่นน่ะ
มันเล็กลูก น้องภูใส่หัวสามสามดอกบ่แม่นสติมอีกดิเจ็บสั่น
ถุงบอมันมีใส่ได้ล่ะ
อืมมาเอาตัวพี่เลยพี่มาเอามุมพี่เลย นี่นี่นี่มาเอามุมนี่ก่อนมองเขาสิถ่ายคลิปง่ายๆนี่ลูกนั่งลง
นี่ที่บอกตัวนี้ก่อน
เออนั่งลงเก็บเขาสิถ่ายคลิปหามุมถ่ายคลิปให้ อืม
อืม
นี่ครับ เซียนประจำช่อง เอฟ ซี หาเห็ดครับ
โอ้โหลมแรงมาก
ตอนตอนบ่ายสามคุณทำอะไรนะอยู่บ้าน
ล้างจาน
โอ้โหสุดยอด
พี่โป้โอ้ย คุณโป้ยก็หายน้ำ
เหรอ
ใช่
เอาเร็วๆ พ่อว่าพ่อช่วยเก็บดีกว่าไหม
ทำไมล่ะไม่
โอ้ไม่ยอมอีก
เดี๋ยวตีนะ
เดี๋ยวตีนะเอาเอาเร็วเร็วถ้างั้นเอาไม่ช่วยเจ็บแต่จะช่วยถ่ายคลิปเอา
อืมอ้าวออกแล้ว
อืม หมานคือเก่าเลย เอฟ ซี หมานอยู่คูสระครับ ใส่กุ้งก็ได้เห็ด วังหันมันเป็นเห็ดไอ้เพิงขมออกครับ เอฟ ซี ได้กินคักได้กินแน่แต่ว่าเที่ยวนี้เป็น เห็ดไอ้นี่ครับ
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่าน เอฟ ซี
เกือบลืมชื่อเลยเด้
หืมเอ้
พ่อเกือบลืมชื่อ
ยลืมยังไงเนาะ เห็ดถ่าน
เอ้ากับเมื่อกี้พ่อพูดสะดุดดิ
เอา เร็วพอซูมให้เรียบร้อยเลยบ่ต้องมาดึงมาแล้วเคลียร์นะ เก็บเห็ดเลย
เอากับมันเน็บอันนี้ดิ
เฮ้ยก็ดึงออกเอาแต่เห็ดออกสิลูก นี่ครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ ออกได้ไหมเออเก่งมากเก็บเลยลูก ได้แกงหม้อเบลอเลยคราวนี้
อ้าว ว้าเนื้อหลุด
เอาเร็วเร็วเร็วนี่ไอ้กลุ่มเนี้ย ดอกเบลอเบล่าเนี่ย
อือ เฮ้ยรู้สึกว่าตัวนี้ใส่ได้หลายกว่าเด็
เหรอ
ใช่ตัวนั้นน่ะพ่อได้อยู่
บ่แม่นน้องภูเลี้ยงบ่เป็นดิ เอาใส่ไปเถอะลูก บอกกันไปน้ำจุ่มกันไปน้ำ เอฟ ซี ถุงมันน้อยบ่คิดว่าสิมาเจอของแบบนี้ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
บอกก็ นี่ไงหนูมาเอาตรงนี้หมดก่อนดิเอาเอาเป็นหน้าเอาให้หมดก่อน อืม
โทษที
อืม
ตาบอดสิ
ก็บ่คิดว่าสิได้มาเจอแบบสี่ เอฟ ซี เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นเห็ดปวกออกครับเห็ดปวกแล้วก็เห็ดไอ้เผิงขมครับ
โอ้มีน้ำอยู่ข้างในด้วย
หนูอย่าเล่นสิลูก
มีน้ำอยู่ข้างในด้วย
ฝนก็จะมาแล้ว ฝนมาฟ้าร้องนี่พ่อปิดเลยนะอืม
งัดออกเลย
พอไหมคราวเนี้ย พ่อว่าเลยไปเอาถุงนู้นน่ะมาใส่
เดี๋ยวตัวนี้มีช่องว่างอยู่ มีช่องว่างใส่ตัวนี้อยู่
นี่ครับดอกน้อยๆงามๆ
แบบ
เอฟ ซี นี่ สุดยอดเลยนั่นไงนั่นไงต่อหน้าเนี่ยหนูจะไปไหนดอกเบ้อเร่อเลยเนี่ย
แบบ ว้าวโทษทีโทษที แม่ไม่เห็น
เออ จะเซอร์ไพรส์เขายังไงคราวนี้จะไปซ่อนยังไงอ่ะ สองถุงก็เต็มแล้ววางไปเอาถุงนู่นมาใส่ไป
ใส่บอสน่ะดิ
เหรอ
ใส่บอสเลย
ใส่เบาะแล้วจะเอาอะไรไปใส่มันก่อนอ่ะ ไปเก็บกันได้ไหมนิดเดียวเองหมดแล้วมั้งพ่อว่า
เอาพวกเก็บเห็ดขมไปด้วยติ
บอบอบอมื้อนี้เขาสิกินเห็ดถ่าน
อืมดูเก็บเห็ดขมไปนำดูดูดู
หืมเร็วๆฝากเก็บลูกแต่ทอนนี่ก็เต็มแล้ว
โอเค
เห็ดขมนะเอาไว้มันออกลูกออกตัวใหม่บ้าง
ออกลูกออกหลาน
อืม นี่ คนอยู่บ้าน ไอ้
โอ้
ไอ้พวกคนแก่นั่งอยู่บ้านคราวนี้เหลือใจอีกแล้วเนี่ย
นั่นนี่
ไอ้ภูเก็บเห็ดได้อีกแล้ว เดี๋ยวก็เหลือใจไอ้ภูอีกแล้วไปเอาอยู่ซ้ายมากินเขาจะว่าคู่สาละเนาะแม่นว่าน้องภู
แมน
เออ
เห็ดทอน
อ้าวแล้วเธอจะมาทำไมอ่ะน่ะ เธอไม่เห็นสองดอกนู่นเหรอ
อ้าพ่อทีเมื่อกี้มองก็มันลืมทาง
โอ้ อะไรวะเซียนเห็ด ตาถั่วนี่ว่า
น้องผู้ว่าครั้งนี้น้องผู้ใส่เขามากราบพ่อบ่ได้เลยล่ะ
<laughs> เร็วๆลูก
ก็อยากเก็บเห็ดปวกพอดี
เห็ดปวกมันบ่มีเห็ดจังไดล่ะ
อ๋อมันก็มีอยู่สองสามดอก
เห็ดปวกใส่
มีเด้อ
เห็ดผึ่งขม
อ้าวก็เอิ้นภาษานั่นดิ
อันเห็ดผึ่งขมเนี่ยลูกมันว่ามันเห็ดปวกเห็ดปวกก็คือเห็ดโคนคนละอย่างกันน้องภู
อ๋อโอ้พ่อน้องผู้เริ่มซับซ้อนแล้วเด้กับกับคำว่าเห็ดขมกับเห็ดกับเห็ดอัน
เห็ดขม
ปวกอ่ะ มันเริ่มเพี้ยนเพี้ยนไปแล้ว
ไม่เพี้ยนหรอกเห็ดขมเนี่ยอีสานเขาเรียกเห็ดขมถ้าจะพูดตรงๆคือเห็ดเพิ่งขม
แล้ว ยังกินได้ไหมเนี่ย
ได้เป็นไรหนูตีนไปเหยียบมันทำไมนะเอาตัวนี้พอ
อ้าวก็พ่อไม่บอกไง
เอาถือถุงนั้นด้วยโชว์โชว์ เอฟ ซี หน่อยหมานอีกแล้วบอกเขาด้วย
โอ้
อ่า
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยถือถุงนี้ ช่วยถือถุงนี้
อ่ะ พ่อหิ้วให้ก่อนก็ได้เนี่ย หนูถืออย่างเงี้ยน้องภู ถืออย่างละฝั่งอย่างเงี้ยไม่ต้องถือรวบลูกไม่ต้องถือรวบถือถือ ไม่ต้องถือรวบถ่ายรูปให้ เอฟ ซี ดูปล่อยปล่อยฝั่งนั้นปล่อย ปล่อยมือเนี่ยปล่อยมืออ่าถืออย่างงี้ ไม่ต้องปล่อยเอออย่างนั้นแหละไม่ไม่คนละข้างสิคนละข้าง
อืม
เอออย่างนั้น เขาจะได้เห็น่
นี
อ้าวบอก เอฟ ซี เห็ดอะไร เห็ดอะไร
เอ่อ เห็ดถ่านครับ
เออวันนี้ได้เท่าไหร่ สองถุง
หนึ่ง ใช่ใช่
เยอะไหม
ก็เยอะใช้ได้นะเนี่ย
<laughs> จะหาอีกไหม
จะเอาอีกเห็ดขม
ไม่เอาอะ
มา
มันต้องไปเห็ดขมเนี่ยมันต้องไปต้มน้ำออกน้องภู
อ้ามันมีนิดเดียวเองนะ
นิดเดียวก็ช่างมันจะขมลูกอันนี้มันไม่ขมมันกินคนละอย่างกันเดี๋ยวให้ ยายเขาทำอืมมันเกิดยังไงวะมันเกิดที่เดียวเป็นตับอย่างนี้วะ ที่อื่นไม่มีเลยเหรอนี่ไง เห็ดแดงเหรอเห็ดกอ เออเห็ดกอก็เกิด เอฟ ซี เห็ดกอหรือว่าเห็ดน้ำหมากผมก็ไม่รู้นะแต่ดอกเล็กนะ
อุ้ย น้องผู้ โอ้ว่าน้องผู้คิดผู้เพิ่งคิดได้
เนี่ย ว่า
น้องผู้ดูใน ยูทูบ เขาเก็บเห็ดนี่มันกินได้บ่แม่นติ
กินได้แต่ว่าเราเราได้ชนิดนี้เยอะแล้วลูก เอานี้ โอ้ย
มันมีสองดอกเอง
นี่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 ด้วย ถ้าจะเก็บเอานี่ด้วยอ่ะนี่
อ้าว
โอ้ยเซียนเก็บเห็ดครับ บอกไม่เอาก็จะเอาครับ ได้กี่ดอกก็ได้นะ
ได้สองดอกแล้วสีแดงๆ
นู่นนู่นอีกด้วยนู่นอีกดอกนึงอยู่ใต้ใบไม้อะ มองดี
อ๋อ
มันเน่าไหมถ้าเน่าไม่เอา
เน่า
นี่ดอกนี้ไม่เน่า เก็บ
ว้าว พ่อเราเฮ็ดเนี่ยล่ะกินได้บ่นี่ นี่ กินได้บ่
ใช่
เฮ็ดนี่ไหม
เห็ดเบียร์ลูก
อุ้ยนี่เดี๋ยวพ่อเฮ็ดของมันก็จะเกิดอยู่เด้อล่ะ
เออมันเกิดได้หลาย อะไรเก็บไปเบิดมันสิได้เกิดหรือ ก็ให้เป็นเชื้อหน่อยสิครับไอ้น้องภู แค่สองถุงนี่เธอก็ถือมือลากก็นั่นน่ะ มา
เห็ดเบียร์ก็เยอะนะเนี่ย
เห็ดเบียร์ก็เยอะนะ เอฟ ซี นี่ครับผมผมให้เบิ้งไอ้สภาพฟังสาครับคู่สา มองเก็บเห็ดนิดๆน้อยๆนี่ครับนี่แค่นี้นะครับผมนี่ นี่ครับนี่ กว้างแค่นี้เอง
ได้แต่ได้มา
แต่ว่าเห็ดเยอะมาก
เยอะ
สุดยอดเอาหนูถือใหม่ดิ
อืม
เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปไว้เผื่อได้ขึ้นหน้าคลิป จับเหมือนเดิมอ่ะอย่างละถุงเออ มองกล้อง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สุดยอดเยี่ยม โอเคเอาปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อยจะสิบนาทีละปิดคลิปหน่อยว่าไงวันนี้เซียนพอใจไหมกับเห็ด
พอ อย่าลืม อย่าพอใจครับอย่าลืมติดตามด้วยครับแต่ไม่พอใจนิดนึงที่ไม่เก็บเห็ดขม
โอ้ ช่องอะไรลูกให้เขาติดตามช่องอะไรล่ะ
ลำน้ำ ลำน้ำอีสานนะครับ
อืมเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ เอฟ ซี กับพานเห็ดน้องภูนะครับ กับหนุ่มหมูลำนำอีสานนะ เอฟ ซี นะวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ภาพบรรยากาศนะครับเดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าก่อนทำไมถึงรีบจบคลิป เอฟ ซี นี่ฮะมืดครึ้มมาครับร้องหึมหึมหึมเมื่อกี้ผมก็กลัวว่าจะตกผมก็มาใส่กุ้งนี่ใส่กุ้งไว้นี่นะครับก็เหมือนที่น้องภูบอกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับช่องลำนำอีสานนะครับผม จะพยายามหาคลิปแล้วก็จะไปเก็บเห็ดกับน้องภูเอามาลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูกัน ต่อเนื่องนะครับ ถ้ายังไม่หมดฤดูหาเห็ดนะ เอฟ ซี นะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ยังไงครับน้องภู
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับกดไลค์
สวัสดี
กด กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เก่งมาก